สวัสดีค่ะ พบกับช่องชอบทำชอบเที่ยว วันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟชายทุ่ง เป็นร้านกาแฟแห่งพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือที่เราเรียกว่าสมเด็จพระเทพ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างอาคารนี้ขึ้นที่โครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชนเมือง ในพื้นที่ดินเปรี้ยว ถนนรังสิตนครนายกคลองสี่ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการปลูกและจำหน่ายเมล็ดกาแฟจากชาวเขาเก้าดอยทางภาคเหนือของไทย ซึ่งสมเด็จพระเทพได้เสด็จมาพระราชดำเนินทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งร้านกาแฟดังกล่าวเป็นกิจการส่วนพระองค์ค่ะ ภายในร้านเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว สีขาวสวยงาม แถมยังร่มรื่นและล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ ส่วนทางด้านหลังมีโซนนั่งลมชมวิวสวนสวยๆด้วยนะคะ ที่นี่มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม โซน ได้แก่โซนที่หนึ่ง เป็นลานจอดรถ ร้านกาแฟชายทุ่ง สวนดอกไม้ มีบ่อปลาและแปลงผักสวนครัว ส่วนโซนที่สอง มีนาข้าวและแปลงนาสาธิต และโซนที่สาม เป็นที่ดินว่างเปล่า นำเสนอโครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชนเมือง ในพื้นที่ดินเปรี้ยวค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ภายในร้านเป็นเกรดพรีเมียม ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าราคาย่อมเยามากค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปซื้อกาแฟจะต้องกดบัตรคิวซะก่อน และตอนนี้ถึงคิวที่จะเข้าไปซื้อกาแฟกันได้แล้วค่ะ เครื่องดื่มส่วนใหญ่จะเป็นเมนูกาแฟ โกโก้ และน้ำสมุนไพร ที่นำผลผลิตของไทยมาทำ และยังมีขนมเบเกอรี่ต่างๆ ที่ส่งตรงมาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ซึ่งในแต่ละวันจะมีไม่ซ้ำให้เลือกทาน เช่นเค้กแครอท เค้กกล้วยตาก เค้กมะพร้าวอ่อน เค้กกาแฟแมคคาเดเมีย และเค้กมะตูม ซึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งมากที่สุดค่ะ เค้กที่พี่ต๋อมทานประจำคือเค้กกาแฟแมคคาเดเมีย ซึ่งวันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้พี่ต๋อมทานลาเต้เย็นราคา ห้าสิบห้า บาท และชาเขียวมัทฉะเย็นราคา หกสิบ บาท รสชาติอร่อยมาก สมกับใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมจริงๆค่ะ ร้านกาแฟชายทุ่งเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงครึ่ง และปิดตอนเย็น ห้าโมงครึ่งค่ะ แต่ก็มีบางวันที่ปิดทำการนะคะ ที่นี่ที่จอดรถมีให้เยอะพอสมควรค่ะ มีภาพศิลปะตรงกำแพงให้สามารถถ่ายรูปกันได้ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนด้านหลังให้สามารถถ่ายรูปกันได้เช่นกันค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ